มาติดตามเรื่องเขื่อนแม่วงกันบ้างนะคะ ประธานมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินสำรวจการสร้างเขื่อนแม่วงก็พบค่ะว่า หากดำเนินการสร้างเขื่อนจะเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตมากกว่าการสูญเสียตามที่กลุ่มผู้คัดค้านนำเสนอค่ะ นายโสพล พรโชคชัย ประธานมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทย ในนามกลุ่มเขื่อนนะคะแม่วงเพื่อทุกชีวิต แถลงข่าวตอบโต้กลุ่มที่รณรงค์คัดค้านการสร้างเขื่อนแม่วง หลังร่วมกับคณะทำงานลงพื้นที่สำรวจ ซึ่งสรุปได้ว่าการให้ข้อมูลของกลุ่ม เอ็น จี โอ เป็นการให้ข้อมูลเท็จ ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าและประชาชน เพราะการสร้างเขื่อนแม่วงจะเป็นทางออกที่ดีต่อป่าไม้ ซึ่งจะช่วยรักษาป่าไม้ได้อย่างถาวร ป้องกันการถูกบุกรุกแผ้วถาง ขณะที่สัตว์ป่าก็จะได้รับการบำรุงและก็เพิ่มพูนชีวิตด้วยน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อการดื่มกิน ส่วนประชาชนในพื้นที่ก็จะได้มีเขื่อนไว้ป้องกันน้ำท่วม ระบบชลประทาน การไฟฟ้า และยังได้ประโยชน์จากการทำประมงสัตว์น้ำและการท่องเที่ยวส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ต่อต้านกังวลนะคะว่าการสร้างเขื่อนจะกระทบต่อป่าไม้นั้น ข้อเท็จจริงเป็นเพียงแค่พื้นที่ขนาดเล็ก และเป็นเพียงพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมในอดีต ไม่ใช่ป่าดงดิบตามที่มีการกล่าวอ้าง นอกจากนี้ค่ะ จากการลงพื้นที่ก็พบว่ามีความพยายามนำสัตว์ป่าอาทินกยูงมาเลี้ยง เพื่อสร้างความสับสนให้กับประชาชนเข้าใจว่าสัตว์เหล่านี้สร้างขึ้นตามธรรมชาติค่ะ
ข้อเสียอาจจะมีบอกว่าเออมันทำให้สูญเสียพื้นที่ป่า แต่พื้นที่ป่าที่สูญเสียไปมันแค่สองเท่าของเขตสาทร เล็กๆนิดเดียวนะเขตกระจิตลิดนิดเดียวเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ถ้าเราเสียพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ไปแล้วเนี่ยนะเราก็เอามาทำเก็บน้ำมันก็เก็บน้ำได้อีกอื้อเลย แต่ถ้าเกิดพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่เป็นแค่ป่าเฉยๆเนี่ยนะมันก็เก็บน้ำได้นิดเดียว นะอันที่สองเนี่ยมันก็บอกว่าการข้อเสียก็คือทำให้พื้นที่อุทยานเขต หน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์เนี่ย กระทบเออแล้วก็ย้ายขึ้นมาข้างบนได้ก็ยังได้แป๊บนิดเดียวเองนะหรือบางคนก็บอกว่าเนี่ยทำให้แก่งลานนกยูงหายไปโถแก่งลานนกยูงหายไปนี่นะมันก็ทำให้เกิด แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอย่างเช่นบางแสนสองพัทยาสองที่อื่นก็ทำมาได้ใช่ไหมครับเออมันก็ไม่มีผลกระทบมากนักบางคนบอกมีโบราณสถานมันจะมีโบราณสถานยังไงนี่นะขนาดโบราณสถานที่เขื่อนสิริกิติ์ใช่ไหมเป็นโบสถ์ทั้งโบสถ์เนี่ยเขายังต้องรื้อไปนะหรือหลวงพ่ออุตตมะอยู่เมืองกาญก็ยังต้องรื้อออกจากโบสถ์นี้ไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วม นะอันนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วดังนั้นบางอย่างเนี่ยก็ต้องรื้อย้ายไปบ้าง
นายโสพลยังได้สอบถามความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ก็พบว่าคนส่วนใหญ่ร้อยละห้าสิบเจ็ดต้องการให้สร้างเขื่อนแม่วง ซึ่งมีร้อยละสิบหกยังไม่ได้ตัดสินใจ และมีเพียงร้อยละยี่สิบเจ็ดเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนสำหรับกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยส่วนหนึ่งยังสงวนท่าทีไม่แสดงความคิดเห็น และหากตัดกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจออก ก็จะพบว่าสัดส่วนของประชาชนในพื้นที่ต้องการนะคะให้สร้างเขื่อนสูงถึงร้อยละหกสิบเก้าต่อร้อยละสามสิบเอ็ดหรือมีสัดส่วนประมาณสองต่อหนึ่งเท่านั้นค่ะ